กูอ่านได้ดีกว่าใจเย็นดิ
เอาล้างคอก่อน
ยังยังยัง
อีเห็ด
มึงโยกเอาปิดปิดปิดเสียงให้นะ
ปิดเสียงก่อนนี้แกจะอัดเสียง
เฮ้ย
เอาละ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลย
สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ถ่ายถ่ายไม่เอา
เฮ้ยถ่ายแค่ข้างล่างพอ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายัง
เอาเลย
สาม
นี่คุย
เดี๋ยวกูสามสี่แล้วมึงเริ่มเลยนะสามเอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
สามสิบปีแล้ว
เดี๋ยว
สามสี่
ยามลมโชยโบกโบยพัดมามันสุขอุราแสนเพลินเอ้ยเอาไปไกลๆก็ได้ มองไปทางใดก็แสนเพลิดเพลินผู้หญิงจะเมินจะไม่มอง กูจีบผู้หญิงอะไรก็เพื่อความมันถ้ากูจีบได้นั้นกูจะฟันเสียให้กูเย็ดแล้วทิ้งกูไม่รับเป็นพ่อผู้หญิงยังมึงกูไม่เอา
เฮ้ยมือกีตาร์
ไม่ถ่ายผู้ชายอย่างกูรูปไม่หล่อก็จริงแต่ผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มองอีดอกทองอีส้นตีนอีหน้าหีกูไม่เอามึงหรอก
ถ่ายไงวะ
กูมองมึงมึงไม่มองกูละอีสัตว์อีชิงหมาเกิด
ถ้ากันแค่
อีดอกทองอีหอยผัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำ กินแล้วมีพลังละอีหมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น เลื่อยเลื่อยมาเลียงเลียงเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่า หนึ่งคนมันก็มีหลายท่าแต่สงสารหมาที่มันมีท่าเดียวหอยฟิตฟิต ต้องหอยจุลาหอยมีราคา หอยธรรมศาสตร์ไม่หนักเลยว่ะ สะอาด หอยมาฮีโดนหอยอดทน หอยเด็กพาณิชย์ หอยฟิตฟิต ต้องหอยเมืองนนท์หอยไม่มีขนหอยเด็กอนุบาลกินแล้วมีพลังละอีหมอยลุงลังอีเห็ดแช่เย็น ขอแค่ที่เดียวให้มันเสียวไปข้างใน จากใจ พวกกู เด็กเบญจมาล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 า เด็กเบญจมาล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 า ไม่เอาแล้ว
ส่ง ส่งแกมมี่ส่ง